เบนซ์ภรรยาปอเปิดปากแล้วหลังลือปอกับกระติกเคยเป็นแฟนกัน อดีตนักร้องสาว เบนซ์พริกไทย ภรรยาไฮโซปอดรินรัตน์มีนวานิชที่อยู่บนเรือลำเกิดเหตุแตงโมนิดา ดาราสาวชื่อดังตกน้ำเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 65 เปิดใจถึงกระแสข่าวสามีกับกระติกอิสรินผู้จัดการแตงโมเคยคบหาเป็นแฟนกันเมื่อตอนอายุ 18-20 ปี โดยเป็นช่วงเวลาสั้นๆ 6 เดือนที่ทั้งคู่ได้คบกันว่า ส่วนตัวไม่ได้ซีเรียสกับกระแสข่าวเรื่องนี้ เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าไม่จริง เราไม่ค่อยได้ตามโซเชียลมาก เลยไม่ค่อยกระทบจิตใจจริงๆแล้วพี่ปอเคยรู้จักกระติกตอนเขาอายุ 16 ปีช่วงมัธยมปลาย เคยคุยกันแบบกุ๊กกิ๊กกันแต่ไม่ได้เป็นแฟนทั้งคู่ไม่ได้เป็นแฟนกันแค่เคยชอบกันจีบจีบ แต่เราอยากบอกว่าเรื่องราวในอดีตมันไม่ได้เป็นปัจจัยหลักในการดำรงชีวิตตอนนี้ คนเราเคยรู้จักกันไป พอโตขึ้นก็เป็นเพื่อนกันได้กระติกเขาก็มีลูกแล้วและพี่ปอก็มีครอบครัวแล้วเราไม่ได้ติดใจเรื่องนี้เลย เป็นเรื่องมิตรภาพที่ดีมากกว่า ถามว่าจริงๆพี่ปอเคยบอกเรื่องนี้กับเราไหม ก็ไม่นะเรารู้มาจากข่าวก็เลยถามว่าเอา พี่ปอเคยคบกับพี่กระติกเหรอพี่ปอก็บอกว่าเคยกิ๊กกันสมัยเด็กๆแต่ยังไม่ได้เป็นแฟนนะตอนเด็กๆช่วยวัยรุ่นก็มีจีบหลายคนจีบคนนู้นจีบคนนี้เราก็เลยเฉยๆเพราะคิดว่าเราไม่ควรเอาเรื่องนี้มาคิดในปัจจุบันมันเป็นเรื่องในอดีต จะให้มันมาปัจจุบันแล้วบอกว่าวางแผนร่วมกันค่ะพี่ว่าก็ไม่ใช่มันเป็นหนังไปหน่อย